สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาทำทั่วทิพย์ทั่วแดนนะครับ จะมาอัปเกรดนะเครื่องเสียงรุ่นเก่านะครับเนี่ย เค วี ซี เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยโอ้ดังดีนะเล่นเทปเล่น ซีดีนะครับผมเสียงดีตัวนี้นะซื้อมาแพงอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เล่นอะไรไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ จะมาอัปเกรดไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็ต่อใส่คอมในตัวนี้ก็เสียงดีอยู่นะเนี่ยอันนี้โอ้ซื้อมาแพงนะเนี่ยพันกว่าบาทเนี่ยเนี่ย อ่าตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ต่อคอมต่อมันก็ต้องใช้สายเนาะมันลุงตุงนางนะอันนี้ก็อันนี้ก็มันก็มีต่อสายเข้าโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะสายดูครับแนวทางนะแนวทางการทำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามีอะไรมั่งนะครับ ไอตัวแรกเลยนะบลูทูธเราก็ต้องไปหาบลูทูธมานะบลูทูธเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยผมใช้ตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟสิบสองโวลต์นะเนี่ย เขาไว้ต่อสำหรับรถยนต์นะเนี่ยเนี่ยสิบสองโวลต์เข้าตรงนี้นะครับบวกลบเข้าตรงนี้นะครับไอตัวนี้ก็เสียงออกนะไปเสียบเข้าตูดนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับซื้อมาก็ประมาณไม่ถึงร้อยแล้วมั้งตัวนี้นะเนี่ยอืม แล้วก็อุปกรณ์อีกต่อมานะฮะก็เป็นไอตัวมูดูนะเขาเรียกมูดูบอกมูดูนบอกเนี่ยตัวนี้นะครับ เรียกผิดก็ขออภัยนะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวแปลงแปลงไฟนะครับให้ขึ้นให้ลงได้นะครับ สมมติว่าไฟไฟเราต้องการสิบสองนะแต่ว่าไอเราไปหาได้เนี่ย เราไปหาไฟได้มาเก้าโวลต์มั่งอ่าแปดโวลต์มั่งเจ็ดโวลต์มั่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถึงสิบสองนะหรือว่ามันเกินสิบสองไปมันเป็นสิบห้าอะไรประมาณนี้นะก็ซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้มาก็มาต่อใส่นะฮะก็วิธีหานะวิธีหาก็ไปจิ้มหาเอานะเนี่ยจิ้มหาเอาตรงนี้นะแผงวงจรนะจิ้มหาเอานะมันไฟไฟที่มันผ่านสวิตช์มาแล้วนะครับ มันรู้ได้ยังไงว่าผ่านสวิตช์ไม่ผ่านสวิตช์เราจิ้มเมื่อเราจิ้มเจอแล้วนะครับไฟมันขึ้นโวลต์มาแล้วเนี่ย เราก็ลองปิดสวิตช์ดูนะถ้าปิดสวิตช์ปั๊บเนี่ยไฟมันดับก็แสดงว่าเราใช้ได้นะแต่ว่าถ้าเราปิดสวิตช์แล้วไฟมันไม่ดับนะ แสดงว่าเราไปต่อก่อนเข้าสวิตช์นะครับมันจะติดตลอดถ้าเราเสียบปลั๊กนะครับ อ่าวิธีหาก็อย่างที่ผมบอกนะก็มิเตอร์จิ้มหานะครับเปิดเครื่องนะมิเตอร์จิ้มหาเลยครับจิ้มจิ้มมันไม่ช็อตแล้วฮะขั้วบวกขั้วลบดูยังไงฮะมิเตอร์ตัวนี้นะเนี่ยเราผมจิ้มให้ดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจิ้มให้ดูนะส่วนอีกตัวนึงนะฮะอีกตัวหนึ่งดูก่อนนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยไฟในกรณีที่ไฟในบอร์ดนี้นะมันเกินสิบสองโวลต์นะครับคือเราต้องการสิบสองโวลต์นะครับ แต่ถ้าไฟมันเกินสิบสองนะตัวนี้เป็นเป็นสิบห้าผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้าไฟเกินแบบนี้นะครับไม่ต้องซื้อตัวนี้มาใส่ก็ได้นะครับให้ซื้อตัวเนี่ยครับ ไอ ซี นะตัวนี้นะครับ ไอ ซี เจ็ดแปดนะตระกูลเจ็ดแปดนะฮะเนี่ยตระกูลเจ็ดแปดเลขท้ายก็เจ็ดแปดหนึ่งสองตัวนี้เจ็ดแปดหนึ่งสองไอ้หนึ่งสองนี่ก็สิบสองโวลต์นะครับมันจะมีตระกูลเจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งสอง เจ็ดแปดศูนย์ห้า เจ็ดแปดศูนย์เก้า เเจ็ดแปด หนึ่งห้าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นหนึ่งห้าก็ไฟสิบห้าโวลต์นะไฟโวลต์นะถ้าท่านจะเอาห้าโวลต์ก็เจ็ดแปด ศูนย์ห้าอะไรประมาณนี้นะซื้อตัวนี้ตัวเดียวนะในกรณีที่ไฟในบอร์ดนี่มันเกินนะเกินที่เราต้องการนะครับผมให้ซื้อไอ้แค่ ไอ ซี ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูแล้วกันนะเดี๋ยวมา ดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะวัดให้ดูตัวนี้ก่อนนะ นี่ครับประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับ อ่าโมดูลตัวนี้นะครับข้อดีของมันคือมันสามารถปรับกระแสไฟขึ้นโลกได้นะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะก็ซื้อมาประมาณ ยี่สิบกว่าบาทนะถือส่วน ไอ ซี ตัวนี้ก็โอ้สองสามบาทตัวนี้ไม่แพงนะตัวนี้นะสั่งซื้อได้ในออนไลน์หรือว่าไปหาแงะเอาตามเนี่ย เนี่ยไปหาแงะเอาเนี่ยหาแงะเอาตามแผงวงจรที่เก่าๆนะที่มันมีเราก็ลองมาวัดดูนะ แต่ถ้าเราสั่งซื้อมันก็จะได้ตามที่เราต้องการนะโอเคนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่ามันได้จริงไหมนะครับ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะนี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับก็ เปิดก่อนนะครับเปิดไฟก่อนนะเดี๋ยวเปิดก่อนปั๊บเข้าไปนะเปิดปั๊บเข้าไปอยู่ไหน เนี่ย อันนี้เปิดไฟแล้วนะไฟติดแล้วนะครับเนี่ย ไฟติดแล้วอ่า ผมผมจะวัดแผงให้ดูนะครับวัดแผงให้ดูก่อนนะไฟออกจากแผงนะฮะ ไฟออกจากแผงเวลาวัดเนี่ยมันก็ จิ้มได้เลยนะก็ตั้งอ่ายังตั้งมิเตอร์ยังไม่ได้ตั้งเลยนะดีไม่ช็อตนะมิเตอร์ใหม่ด้วยนะ เนี่ยตั้งมาที่กระแสเนี่ยยี่สิบนะ กระแสตรงนะนะก็จิ้มเลยวันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ จิ้มเลยอ่ะบวกลบอยู่ไหนบ่สนใจแต่จิ้มอย่างเดียวนะ จิ้มนะนะตัวนี้นะผมจิ้มเจอแล้วนะตรงนี้นะอันนี้คือหลังสวิตช์นะฮะหลังเปิดสวิตช์แล้วไฟถึงจะมานะครับ อ่าคือบกขึ้นว่า มันจะขึ้นได้ไงเราบ่ได้เปิดโอ้ยเนาะสร้างเอ้ย เนี่ย ปั๊บเข้าไปเนี่ย จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้นะลองดูนะครับไฟกี่โวลต์นะครับ เนี่ยไฟสิบห้าโวลต์นะครับเนี่ย ไฟตรงนี้สิบห้าโวลต์มันก็วิ่งตืดๆมาเข้าตรงนี้นะวิธีต่อก็ไม่ยากนะครับเนี่ย วิธีต่อมันจะมีสามขานะครับเนี่ย มันไม่รู้ว่าขาลบขาบวกตรงไหนหรอกมันไม่มีสัญลักษณ์บอกนะเนี่ยถ้าท่านจะต่อนะไหนวางอย่างนี้นะอันนี้ด้านบนนะฮะนี่ด้านบนอันนี้ด้านล่างนะเนี่ย วางอย่างนี้นะครับก็คือเอาบวกเข้าขาฝั่งนี้นะครับเนี่ยวางแบบนี้เลยนะครับถ้าจะให้ดูสัญลักษณ์อีกตัวนี้มันไม่มีนะครับเนี่ย อ่า ไฟบวกเข้านี่นะครับขานี่เนี่ยวางแบบนี้นะครับเนี่ยดูนะแบงแบบนี้นะวางแปะลงไปบวกเข้านี่นะลบเข้านี่นะ อ่าแล้วก็บวกออกนี่นะครับลบออกนี่นะครับก็คือไอ้ลบลบเนี่ยมันเข้าแล้วก็ออกนะขาเดียวกันนะครับ อ่าเมื่อมันออกมาแล้วเนี่ยดูดูนะครับเดี๋ยวต่อให้ดูนะครับ อันไหนเป็นลบอันไหนเป็นบวกอันนี้ลบนะครับอันนี้ลบอ่ามันจิ้มคือว่าถ้าถ้าเราอยากรู้อันไหนลบอันไหนลบอันไหนบวกนะจิ้มดูอย่างนี้นะครับ จิ้มดูอย่างนี้เนี่ย เนี่ยดูดูดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะถ้ามันมีถ้ามันมีขีดแสดงว่าเราจิ้มผิดขั้วนะครับ แล้วก็ต้องย้ายเออดูว่าอย่างนี้นะอันนี้อันนี้ผิดขั้วหน่อยมาดูนะดูนะเนี่ยผิดขั้วเห็นไหมครับมันจะมีมันจะมีลบอยู่ตรงนี้นะครับ บวกเข้านี่นะครับลบเข้านี่นะครับแล้วก็ออกมานะครับ ลบออกมาลบออกมาเป็นสายนี้นะครับลบออกมานี่นะ จู้ไฟดูดทบอนี่ครับ ออกมาก็จะมันไอตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้มันมันแปลงออกมาได้ สิบเอ็ดจุดเก้า เนี่ย สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ นะเนี่ยไม่ถึงสิบสองก็ใช้ได้อยู่นะบลูทูธมันได้อยู่นะครับ โอเคนะครับนี่ครับใช้ตัวนี้ตัวเดียวพอนะครับแล้วก็ท่านก็เอา เอาเอาเนี่ยบลูทูธมาต่อใส่ตรงนี้เลยนะครับอ่ามาดูตัวที่สองนะตัวนี้นะครับไอตัวใหญ่ตัวนี้นะครับอ่า ไอตัวนี้ผมใช้เป็นมูดูตัวนี้นะครับเพราะว่ากระแสไฟเออมันที่ผมได้อยู่ประมาณเก้าโวลต์นะครับ ไม่แน่ใจแต่ผมวัดให้ดูนะครับ เอ่อมันได้เก้าโวลต์นี่นี่ผมก็เลยเอาตัวนี้มาแปลงให้มันเป็นสิบสองโวลต์นะครับอ่า เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ เอ่อผมจะตั้งมิเตอร์ไปที่มัลติมิเตอร์ไปที่ยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วผมก็จะเปิดเครื่องนะครับ เสียบปลั๊กหรือยังไม่แน่ใจเปิดเครื่องนะครับ เปิดปั๊บเข้าไปนะไฟติดแล้วนะเนี่ย ไฟเข้ามาแล้วนะครับอ่าทีนี้ถ้าผมจะจิ้มตรงแผงตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ ท่านดูนะครับว่าไฟมันขึ้นมากี่โวลต์นะครับ อันนี้ผมหาแล้วนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือขาตรงนี้นะครับสังเกตดู เออตรงนี้มันจะเป็นคาปานะตัวขาคาปานะตัวนี้นะออกมาจากคาปานะครับส่วนนี้มันออกมาจากไหนไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็จิ้มมั่วทั่วไปนะครับมันขึ้นมาตรงไหนผมเอาตรงนั้นนะฮะ อ่าเนี่ยนะตรงนี้นะตรงนี้อ่าจิ้มตรงนี้หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็สายตรงนี้หนึ่งอันนะฮะอันนี้ผมหาเจอแล้วนะ ดูนะครับ นี่ครับมันเป็นเก้าโวลต์นะอันนี้คือจิ้มผิดขั้วนะครับนี่ไม่มีเครื่องหมายลบนะครับ อ่าผมก็จะสลับนะครับ สลับเราก็จะรู้อันไหนบวกอันไหนลบนะครับเนี่ย ถ้าถ้าถูกขั้วมันจะไม่มีเครื่องหมายลบนะครับนี่มาอันนี้นะฮะจะได้ว่าไอ้แดงเนี่ยไอ้แดงเนี่ยไอ้สีแดงเนี่ยเป็นบวกนะฮะ เนี่ยได้เก้าโวลต์นะครับเก้าโวลต์กว่านะครับ ผมก็ดึงมาเข้าตรงนี้นะครับหมูดูตรงนี้นะหมูดูตรงนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์ง่ายๆเลยนะเนี่ยเนี่ยมีบวกกับลบเข้าเนี่ย input output เนี่ยฮะ เข้านี้นะเข้านี้ออกนี่นะอ่ามาจิ้มดูนะขาออกนะ อันนี้ผมปรับไปแล้วนะครับ ปรับเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ลบเข้านี้ฮะ นะฮะ นะฮะสิบสองโวลต์เห็นไหมนะครับมีมีมีที่หมุนตรงนี้หมุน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 นะจะเอาขึ้นเอาลงได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็พอได้สิบสองโวลต์แล้วก็ไม่ยากแล้วก็เอาบลูทูธมาต่อใส่ตรงนี้เลยฮะส่วนอันนี้นะ ฝั่งนี้ท่านก็ จะเอามาต่อใส่ เอามาเสียบตรงนี้เลยก็ได้นะต่อสายยาวๆมาแล้วก็ให้มันทะลุออกมาโผล่ออกมาแล้วก็มาเสียบตรงนี้นะ หรือจะตัดออกนะแล้วก็มาหาขาตรงนี้นะ หาขาหาขาแล้วก็มาต่อใส่ขาได้เลยก็ได้นะครับโอเคครับประมาณนี้แนวทางนะ แนวทางการทำนะครับ อัปเกรดนะเครื่องเสียงรุ่นเก่าให้เป็นรุ่นใหม่ใส่บลูทูธมา
Sorry ass D J. Sorry ass D J. Sorry ass D J. Sorry ass D J.